ซุปตาร์อั้มพัชราภาตอกย้ำความสวยถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆ อั้มพัชราภาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่พร้อมสวัสดีคุณแม่ทุกๆคนในวันแม่แห่งชาติปีนี้ แต่งานนี้ทำชาวเน็ตถึงกับตะลึงกับความสวยของทั้งคุณแม่ซุปตาร์และซุปตาร์ตัวแม่ เรียกได้ว่าสวยถอดแบบคุณแม่มาเต็มๆ นับเป็นอีกปีที่เหล่าคนบันเทิงต่างออกมาแสดงความรักถึงคุณแม่ แม้จะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะทำในทุกๆวัน แต่เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคม ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลวันสำคัญของคนไทย ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติของลูกทุกๆคน และแน่นอนนักแสดงสาวสุดสวย ซุปตาร์ชื่อดังของเมืองไทย อั้มพัชราภา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว อีกทั้งยังใส่ชุดที่คล้ายกันตอกย้ำความสวยมากขึ้นไปอีก และนางเอกสาวอั้มยังได้นำพวงมาลัยมากราบคุณแม่ พร้อมทั้งใส่แคปชั่นบอกถึงคุณแม่หลายๆคนอีกว่า สวัสดีวันแม่ค่ะ ขอสวัสดีคุณแม่และคุณลูกทุกๆคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพอั้มพัชราภาและคุณแม่ค่ะ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว TNN ช่อง 16 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ